สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะครับช่วงเย็นนะฮะ
แต่มึงจะทั้งคนครับผม
น้องโพมา
บ่ย่าน
หาน้องตะวันนะฮะแต่น้องโพไม่กล้าสู้หน้าเลย กลัวน้องตะวัน
ย่านตะวันครับแม่ๆครับบ่หารต่อไก่ตะวันครับ
โอ้โห กลัวครับดูครับ
เอ้ยอย่าดีนะ
ไม่ยอมหันหน้ามาหาน้องตะวันเลย น้องตะวันก็ร้องหาพี่อยู่นะครับ พี่โพหันหน้าไปไหนเนี่ย
พี่ปูไม่กล้าหันหน้า
มาเล่นกับน้องหน่อยได้ไหม
ย่านน้องตะวันครับ เอาพากันย่านที่กันบ่ พาไปแรกเขาย่านที่พี่บ่ได้เอาตอนนี้ครับ
น้องโพไม่ค่อยได้เข้าเพื่อนเนาะ กลัวน้องตะวันมากๆเลยโอ้ยโอ้ยดูครับดู <laughs> น้องตะวันก็เดินเร็วจัง <laughs> โอ
โอ้ย ย่านตะวันครับผมบ่หาเข้าใกล้ค้รับผม
ตะวันค่อยๆไปสิลูก ไปหาพี่โพไป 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 เร็ว
แม่ของว่า หลอกเอาลูกเป็นเลยจ้า บอกว่ากระบาดที ฮะ
ถอยมาอีกถอยมาอีกคนเอก ถอยมาถอยมา เอิญ
โอ้ย
ถอยมาถอยมาเออนั่นให้มันลึงๆ
เอา
เดี๋ยวจังน้อยก็อยู่กันน้ำกันได้
โอ้ย่านน้องแม่นครับไปอยู่
ดูครับ
คือว่าโตยังคือตัวน้อยแท้ ว่าท่านได้ดมกินซื่อๆหรอกครับผม เอาล่ะเอา แม่ของว่าอีหยังตัวน้อยๆฮ่าฮ่า
แปลกจังนะครับ ทั้งที่น้องโพเนี่ยจะมีเพื่อนเล่นนี่กลัวน้องนะ <laughs> ดูครับหดเลย โอ้หัวตดแตก
ตายเลยบาด
น้องโพ เจ้าก็เลยตะกี้เจ้ากันน้อยๆคอรอแค่แลซ้ำนี่นะ
ว่าแม่นกล้วยบ่บัดนี้เนาะ
โอ้ย
ย่านหดเลยบาดนี้สั้นพร้อมนะ
นี่แม่กำไรเงินก็ นี่เช็คนะครับ
แม่ของแม่กำไรน่ารักค่ะ
เช็คอยู่นะครับว่ามีใครมาเยี่ยมเนาะ
โอ้เอ้ย
นี่ผู้บ่าวโพเด้อแม่กำไรเด้อผู้บ่าวโพเด้อ นี่
มึงครับผม กระดาษใส่ครับผม
ไม่กล้าหันหน้านะครับตอนนี้ยังไม่กล้าหันหน้าไม่เหมือนแม่ขันนะ ตอนนี้กำลังทักทายแล้วก็กำลัง เช็คกลิ่นกันอยู่นะครับนี่ครับ
แม่กำไรเงินนะครับ
โอ้แม่กำไรขอกินหน่อยน้องโพ ขอหน่อยค่ะ
ดูครับผมกอดแล้ แม่กำไรเงินนะครับผม แม่น้องโพนี้ได้
กลัวน้องโพมากกว่า กลัว
เรียนหมด เรียนหมด
โอ้ยโพเอ้ยเจ้าสิญาติยังกระดอกกระเดียเถอะเดี๋ยว นั่นน้องเขาอยากเล่นน้ำหมดหนีอีกโอ้ย
ตายตาย
โอ้ยไอตัวตึงเอ้ยอย่าร้องอย่าร้องลูก ตัวตึงอยากทักทายพี่อยากเข้าไปกอดกับพี่นะครับ
น่ารักน้องโพ
นี่เป็นช้างสังคมที่สุดเลยนะฮะ
แม่ผมบอกว่ามาตอนแรก
ช้างสังคมมากๆเลยไอ้เจ้าตัวตึงของเราเนี่ย น้องตะวันนี่โอ้โห เจอใครนี่รักไปทั่วเข้าได้ทุกเชือกด้วย ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่กลัวว่าเขาจะทำเขาจะ นู่นนี่นั่นนะครับ
ไปเล่นน้ำยังมือนี้
นี่ โอ้
มอตะวันเลยไปเล่นน้ำยัง
ยังเลยมื้อนี้ว่าท่านได้ไป
ยังบ่ทันได้ไปเล่นน้ำ
มาทางพี่น้องโพมา หาตะวันหน่อยเร็ว มาหาตะวันน้อยตะวันอยากจะทักทายนี่ไหม น้องโพบอกว่าไม่ชอบเด็ก กลัวเด็ก
สวัสดีครับ
ถ้าคุณแม่นี่เอาเลยนะเนี่ยดีดูครับดู เอ้ยจะจีบผู้สาวเถ่าละบ่เนี่ย
ไม่เคยเห็นไหมครับ มักผู้สาวกับผมว่าเนี่ย
มักผู้สาวบ่น้องโพบ่มักลูกเพิ่นบ่ คันอยากได้เพิ่นต้องฮักลูกเพิ่นนำเด้ อย่านะอย่านะ น้องโพ
นี่แม่ยูบอกว่าพอไรหลายปีนั้น ทำไมไม่เอา
เบิ่งทั่วล่ะเบิ่งทั่วล่ะ น้องตะวันก็อยากทักทายน้องโพน้องโพก็อยากย่านแห้งโพดโพดโพโพบัดเนี่ย โจกกันเบิ่งโจกกันเบิ่งบัดเนี่ย <laughs> โอ้ยตายหาแล้ว ไอ้ยันเด็กน้อยวะนี่แม่
ว่าสั่งเลย
แพ้บารมีคักแห้งแท้น้องโพ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยมาไม่ได้ <laughs> น้องโพต้องถอยหนีนะครับโอ้ย ตลกแท้น้องโพตลกแห้งว่ะ เอ้ยเอ้ยห้ามเตะน้องนะ ดูครับหันตูดให้เลยนะครับ กลัวทำไมกลัวแรงขนาดนี้ น้องโพ เกินไปละมั้งเนี่ย ขอตะวันเล่นด้วย น้องโพ เริ่มนิ่งแน่แล้ว มาใหม่ๆนี่ก็สิย้านแน่ เริ่มเข้ากับน้องตะวันได้นิดนึง เริ่มไม่หดตัวแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
ผมเริ่มแล้วครับผมเริ่มเข้ายากแล้วครับ
เริ่มเซาย้านแน่แล้วพี่น้อง
ตัวหน่อยจกหูเลียนเลย
<laughs> แต่ก็ยังย้านอยู่เด้นี่ เอามาซุมื้อเด้อ ให้มันลึงกันเด้อทีมงานเฮา วันยามนั้นมันสิได้ซอยกันได้ เกิดว่าน้องไปอาศัยนำมันแล่นหนีต่อเลยก็โอ้ยยากคัก
เอา
เดี๋ยว ให้ควานทิวขี่ให้ โพขอเสียงหน่อยโพ เสียงหน่อยแล้ว แม่ โอ้โห ดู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 เจ้าตัวเล็ก ไอตัวน้องนี่อยากจะไปกับพี่ตลอดเลยนะครับ อยากจะไปเดินนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เดินแน่นอน นี่ <laughs> วันนี้น้องโพมาทักทายนะครับ เจอกันครั้งแรกนะครับ ก็กลัวเลยนะฮะ โอ้ กลัวขนาด หัวหดตดหายหมดเลย <laughs> ดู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  ไอ้เจ้าตัวน้องนี่ก็หยอกพี่เก่งนะ เอ้ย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 
ยาน
<laughs> ย้าน
ยานแห้ง เดี๋ยวก็ต้องยานละ หันหน้าดูหลังนะ เอ้ยโอ้โห